บทอธิษฐานขอขมา ให้อโหสิกรรมและขอพร ฟังทุกวันท่องทุกวันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ที่ข้าพเจ้าจงใจ หรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินแก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอได้โปรดอโหสิกรรม โปรดยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปอีกเลย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของติดตัวมา ขออนุญาตมีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใด ภพใดก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติ ทุกภพ ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกันตลอดไป ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนี้ รวมถึงอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนถึงบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลก และทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน สาธุ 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 บทอุทิศแผ่เมตตาครอบจักรวาล ข้าพเจ้าชื่อ เกิดวันที่ เดือน ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้ทำในการครั้งนี้ ไปถึง16ชั้นฟ้า 15ชั้นดิน สุดรอบขอบจักรวาล 14มณฑล จรดชั้นบาดาล คุณบิดามารดา คุณครู อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณอุปถัมภ์ทุกท่าน องค์เทพเทวเทวี ปู่ฤาษีมุนีนาถทุกๆพระองค์ เทพพรหมยมยักษ์ คนทัน นาคานาคี เทวดาอารักษ์พิทักษ์ราศี ทั้งในประเทศนี้และในพื้นภูมิภพ จบจักรวาล อนันตจักรวาล อยู่บนอากาศ อยู่บนพื้นดิน อยู่ในน้ำ และเทพเทวดาประจำกาย ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ที่ทำมาหากินของข้าพเจ้าในทุกๆที่ เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าป่าเจ้าเขา พระภูมิเจ้าที่ คุณตาคุณยาย ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลี พระแม่ธรณี พระเพลิง พระพาย พญายมราช พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เสาหลักเมือง และครูบาอาจารย์ เทพเทวาของข้าพเจ้าทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์ที่สถิตอยู่ในวิมานมาศรัตนมณเฑียรทอง บนบก ในน้ำ ในอากาศ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ ดวงพระวิญญาณบูรพมหากษัตริย์ วีรชนผู้รักษาประเทศ จงโปรดเสด็จมารับอนุโมทนาบุญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอถวายบุญกุศล ที่ได้ทำในการครั้งนี้แด่ทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์ทรงมีพระญาณบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และเมื่ออนุโมทนาบุญแล้ว ขอทุกๆพระองค์โปรดเมตตา ปกปักรักษา ประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า คิดทำการสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุข สำเร็จ สมหวัง คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ปรารถนาความสำเร็จร่ำรวย ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ให้เจอแต่กัลยาณมิตร สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร อันตรายใดๆ ศัตรูหมู่มาร อุปสรรคขวางกัน จงมาลายหายสิ้นไป และขอแผ่บุญนี้ไปถึงเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ดวงวิญญาณเปรต อสุรกาย สัมภเวสีทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้า ได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ด้วยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอท่านทั้งหลายโปรดมารับบุญของข้าพเจ้า และขอได้โปรดเมตตาอโหสิกรรม ละเว้นซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เป็นอภัยทานแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ เพื่อให้ข้าพเจ้าได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำความดี ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยเหลือผู้คนตกทุกข์ได้ยาก และข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวัง และตั้งมั่นในคุณงามความดีสืบต่อไป ขอเพื่อนสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้โปรดรับรู้ซึ่งบุญนี้ และมาอนุโมทนาบุญ หากท่านมีทุกข์ ขอให้ท่านพ้นทุกข์ หากท่านมีสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยญาณวิถี ข้าพเจ้าขอฝากพระแม่ธรณี พระพาย ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ พญายมบาล จงได้โปรดเปล่าประกาศบุญนี้ให้แซ่ซ้องก้องทั้งสามภพ แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ภพใด ภูมิใดก็ตาม ทั้งที่อยู่ในสุดมหานรกอเวจี หรืออยู่ในชั้นไหนๆ ขอให้ท่านได้มีส่วนรับรู้ และอนุโมทนาบุญนี้โดยทั่วหน้ากัน หากข้าพเจ้าเคยติดคำสัญญาสาบานไว้ในชาติไหนๆ กับผู้ใดก็ตาม ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาสาบานนั้นๆ ขอให้ผู้ที่มีพันธะกับคำสัญญาสาบานของข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากคำสาป คำสาบานทั้งหมดทั้งสิ้น ให้สิ้นชาติขาดกัน เป็นอิสระต่อกันณปัจจุบันบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ และผู้ใดที่เคยล่วงเกิน ก่อกรรมทำเข็ญกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นอภัยทาน ขอให้ท่านทั้งหลายจงไปมีความสุข ไปตามวิถีของท่าน โดยปลดเปลื้องซึ่งบาปกรรมที่เคยทำไว้ต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำ จงถึงญาติพี่น้อง ครอบครัว บริวาร กัลยาณมิตร ลูกค้าทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกาย สบายใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองร่ำรวย ประสบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา และขอผลบุญนี้ จงสะท้อนย้อนกลับมาหาตัวของข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีความสุขกาย สุขใจ และไม่ว่าจะเกิดภพใด ภูมิใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดใต้ร่มบรมโพธิสมภารแห่งศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา ได้เดินตามรอยองค์พระสัมมามหาศาสดาแห่งศาสนาพุทธ พระธรรมใดที่พระองค์ทรงรู้แล้ว เห็นแล้ว แสดงแล้ว รู้แจ้งแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาญาณ มีดวงตาเห็นธรรม ได้รับรู้ธรรมะของพระพุทธองค์ และเป็นผู้ที่เจริญด้วยโภคทรัพย์ภายนอก และอริยทรัพย์ภายใน เป็นผู้มีสติปัญญาไม่มืดบอด มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่รักของมนุษย์ อมนุษย์ เทพ พรหม ยม ยักษ์ เป็นผู้มีธรรมะประจำใจ เป็นผู้เบาบางจากกิเลส มีจิตรู้ละอายต่อบาป จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน หากบุญที่ข้าพเจ้าสะสมนี้ ยังไม่พอที่ให้ข้าพเจ้าได้เข้าพระนิพพานในปัจจุบันชาติ ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดทันพระศรีอาน รับธรรมะสั่งสมบุญบารมี จนกว่าจะได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานเทิน พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทนามิ